คุณหญิงแม่ แม่ผู้อ่อนหวานของลูกพบแต่ถ้าใครไม่รู้จักกระจก ต้องเจอฤทธิ์แม่ซะหน่อย
ไม่มีใครเขาทำเมียละสิ ถึงได้เอายุงมาผูกกับลูกชายข้า
และทั้งหมดนี้คือบุคคลสำคัญที่จะมาช่วยสร้างสรรค์ความโรแมนติก แอคชั่น คอมเมดี้ให้กับคู่บุพเพสันนิวาสคู่นี้ พบและเกสร
และนี่คือเหล่านักแสดงจากบุพเพสันนิวาสสองค่ะ และตอนนี้นะคะขอขอบคุณคุณโจนาธานค่ะ ที่รับบทเป็นท่านฟาวโลทัวร์นะคะ และขอบคุณคุณดาเรียสนะคะ ที่รับบทเป็นนายห้างหันตราค่ะ และตอนนี้ขอเชิญนักแสดงทุกท่านยืนคุยกันก่อนนะคะ พี่โป๊ปน้องเบล พี่ป๊อปปี้ พี่กิ๊ก พี่ปุ๊กกี้ น้องไอซ์น้องนนกุลค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะเป็นการกางเก้าอี้นั่งคุยกันยาวๆนะคะ ด้วยความปลอดภัยนะคะ เราจะรบกวนให้นักแสดงใส่แมสแล้วก็นั่งพูดคุยกันยาวๆ ใครที่อยู่ในไลฟ์และ อยู่ที่ศูนย์การค้า ดี เอ็ม Quartier นี้เราอยู่กันยาวๆค่ะ เป็นแม่เจ้าค่ะ และตอนนี้เชิญนักแสดงนั่งกันดีกว่าค่ะ คำเตือนคือเก้าอี้สูงค่ะ ค่ะ ไอจริงๆเลย วันนี้มีตัวละครมากมายที่เราจะมาพูดคุยกันและทุกตัวมีส่วนสำคัญในภาพยนตร์เรื่องบุพเพสันนิวาส2นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มพูดคุยกันก่อนดีกว่า พูดพูดกับใครก่อนดีนะ คุณปุ๊กกี้คะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณปุ๊กกี้ค่ะ
ค่ะไม่ถึงค่ะ โทษค่ะ
ไม่ทราบว่าเรื่องนี้คุณกี้รับบทอะไรคะ
เอ่อนางเอกเหรอคะ และนั่นคือแฟนคลับดิฉันที่พูดอยู่
ใช่ เอ๊ะทำไมกันนะ
ก็ถ้าดูจากเอ่อการแต่งกายแล้วก็ผิวพรรณแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นแบบเป็นเจ้าคนนายคนนะคะ เป็นแบบผู้รักมักดีค่ะ
ไม่แก้ให้เนาะ
แก้หน่อยมะ
โอเค จริงๆแล้วเราเล่นเป็น
เปล่าค่ะ
แต่จริงๆผิวพรรณหน้าตาอย่างแม็กกี้อะอะไรก็กดแม็กกี้ไม่ลงเนอะไอเนอะลูก
จริงครับ
แม่ไอเลิกลากเลยอะลูก
เออ ไอเลิกลักแล้วไอไม่หันไปมองด้วย ซึ่งในเรื่องเนี้ยแม็กกี้ต้องประกบน้องเบลตลอด
ประกบเพราะว่าในเรื่องนี้เป็นเหมือนแบบ เรียกว่าเป็นพี่เลี้ยงของของแม่เกสรนะคะ
ค่ะ
เป็นแบบเหมือนเป็นคู่หูกัน
อ่า
นายว่าขี้ข้าคอยตลอด คอย support ตลอดเวลา
ดูแลน้องเบลในเรื่อง
ดูแลเบลตลอด
แล้วเวลาเข้าฉากกับน้องเบลเป็นยังไงบ้างแม็กกี้
สลับบทบาทนะคะ เราจะเหมือนแม่นายเขาจะเหมือนบ่าวอะค่ะฮะ
ค่ะ ในชีวิตจริงอะเหรอ หล่อนโขกสับเขาเหรอ
ไม่ได้ถกสับคือเหมือนแบบเวลาที่ต้องแบบอะไรที่มันต้องลำบากก้าวขึ้นเนินขึ้นเรือน น้องเบลจะเป็นคนยื่นมือมาช่วย
โอ้ย
ประหนึ่งว่าเป็นบ่าวของเราอะค่ะ
เขาเห็นหล่อนแก่
ใช่ครับเคยเคยมีถ่ายถ่ายอยู่ฝนตกฮะ
ค่ะ
ก็คือพี่ปุ๊กกี้ก็คือวิ่งขึ้นรถก่อนคนแรก
แรง
ปล่อยคุณแม่หญิงยืนอยู่ครับผม
ไม่มี inner ในการดูแลน้องเบลเลย
ไม่มีไม่มีเบลดูแลเราตลอด
แรงตรงนี้ แล้วทำไมเธอได้นั่งข้างพี่โป๊ป
ยังไงครับ
จริง ๆ ลึกๆแล้วเบื้องหลังเป็นเมียเขานิดนึงเหมือนกัน
แต่ว่าเขายังไม่ยกเราขึ้นมาในเรื่อง
ยังไม่ได้ยกขึ้นยังเป็นเมียบ่าวอยู่
เราไปลุ้นในบุพเพสามว่าเออจะได้เธอจะได้ยกไหมอย่างนี้นะคะ
ใช่
ซึ่งน้องเบลเขาบอกว่าการเข้าฉากกับพี่ปุ๊กกี้มันไม่ง่าย
ค่ะ
มันต้องกลั้นขำ
คือประเด็นอยู่ ตรงที่พี่ปิงไม่กำกับพี่ปุ๊กกี้แล้วปล่อยให้พี่ปุ๊กกี้เล่นตามใจตัวเองค่ะ
แรงมาก
จะเล่นอะไรก็ได้จะทำอะไรก็ได
เหมือนไม่พอใจเลย
้
น้ำเสียงเหมือนไม่พอใจ
ไม่ค่ะเบลรู้สึกว่ามันเป็นแบบ เอ่อเคมีใหม่ ๆดีๆแล้วก็แบบรู้สึกว่าสดใหม่ดีในการแสดงค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อโอเค
แบบสับแบบใหม่ค่ะ
ไม่แต่ว่าจริงๆเราเราเล่นเล่นด้วยกันเราสนุกมากเพราะว่ามันจะมีฉากแบบฉากปะทะกันฉากรับส่งกันอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งพี่ปุ๊กกี้มีจังหวะของตัวเอง
ค่ะ
แล้วบวกกับแบบ เป็นเรื่องที่ดีค่ะ
เป็นเรื่องที่ดี
เหมือนพี่พี่ปุ๊กกี้มีจังหวะของตัวเองไม่ได้ห่วงจังหวะของใครเลยอะค่ะ
อันนั้นหล่อนเติมคำเองหล่อนเติมคำเอง
พี่ปุ๊กกี้อาจจะมองแบบในแง่ร้ายหรือเปล่าแต่ว่า
จริงๆตลกมากเวลาเล่นกับเบลอะจริงๆต่างคนต่างกั้นขำนะเพราะว่าเหมือนพี่ปิงก็อยากให้เป็นแบบตลกตลก
ค่ะ
แล้วเวลาปล่อยมุกกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันจะแบบว่าต้องมีความแบบอดทนทั้งสองฝ่ายแหละที่แบบว่าเออกั้นกันอะไรอย่างเงี้ยไม่ขำ
อืม
แล้วพี่ปิงบอกว่าจริงๆแล้วเวลาพี่โป๊ปกับน้องเบลเขาเข้าฉากกันมันจะมีการต่อปากต่อคำการตีกันบูกันมันเกิดอย่างนั้นจริงไหมแม็กกี้
จริงๆไม่ใช่แค่ในฉากนะคะในชีวิตจริงอะเขาห้ามหันกันตลอดเวลา
อาทิว่า
ไม่รู้สิแต่ด้วยความเป็นกลางนะคะเป็นผู้ใหญ่อะค่ะภาพที่เห็นเนี่ยจะเป็นจะเป็นคุณโป๊ปที่เข้าไปแบบละลานเขาก่อนตลอดค่ะ
ก็คือไปยิงยิงอัดมุกน้องนี่คือเรื่องจริง
ไปอัดมุกไปแซวไปล้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งคุณเบลก็จะไม่ใช่แนวนางเอกที่แบบเรียบร้อย
อ้าว
ก็จะสู้กลับ
ไม่สู้ไม่สู้
สู้กลับตลอดมีปะทะคารมบ้างแต่บางทีเขาดูเบื่อเบื่อเขาก็จะแบบปล่อยผ่านไปละกันอะไรอย่างเงี้ย
ขอสู้เลย
บางทีปล่อยผ่านก็ไม่พอใจมีการมาล็อกคอเกิดขึ้นอย่างเงี้ยคือคือเราอุตส่าห์แบบถูทวนลมแล้วก็ไม่ยอมเราก็ต้องแบบแห่ใส่เขาสักทีหนึ่งแบบ
ให้เราเอออเหรอ
แค่แบบแห่พอใจแล้วแค่นี้โอเคแล้ว
พอใจแล้วใช่ใช่
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะคะนอกจากจะมีแม็กกี้ที่ต้องเข้าฉากกับทางพี่โป๊ปกับน้องเบลแล้วบ่อยๆเนี่ยก็ยังมีน้องไอซ์ด้วยในเรื่องนี้น้องไอซ์รับบทเมทัศน์
ครับผม
ซึ่งเป็นคนที่แม่เกสรให้ความสนอกสนใจจนจนในเรื่องนี้พี่โป๊ปจะเขม่นเราเล็กน้อย
ใช่ใช่
แล้วตอนเข้าฉากกับพี่ๆเขาเป็นยังไงบ้างคะ
เออดีนะครับผมดีมากๆเลยคือคือจริงๆ
ไม่ต้องฝืน
จริงๆนี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังเลยคือตอนแรกนะฮะด้วยความที่เราเราได้รับบทนี้มาเราเราก็รู้อยู่แล้วแหละว่าเราเป็นเหมือนแทบแทบจะเป็นหนึ่งหนึ่งในคนที่เด็กที่สุดในกองเลยฮะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรามาเจอพี่ๆทุกคนเราอยากเป็นน้องที่น่ารักกับทุกคน
อย่าฝืน
ค่ะ
ให้ทุกคนเอ็นดูอะไรอย่างนี้
ค่ะ
เราก็เลยมาเลยฮะโอ๊ยพี่ป๊อปต้องการอะไรพี่เบลต้องการอะไรฮะน่าเอ้ยเราจะเป็นเด็กที่น่ารักมากๆแต่ปรากฏไปถึงครับผมพี่ป๊อปฮะก็ไม่รู้เขาเป็นอะไรกับผมเหมือนกันนะเขาแบบ
ก็คือรักแหละใช่ไหม
รักรักรักเนาะคือเหมือนเหมือนเขาหมั่นเขี้ยวหรืออะไรสักอย่างทุกครั้งที่เจอกันจะมีจะมีการทักทายที่ที่ผมไม่เคยเจอมาก่อน
รักก็คงรักแหละเออ
เช่นว่า
เป็นการจับตัวแรงๆทั้งตัวแบบไอ้
เออข้างล่างไม่มีข้างล่างไม่มีไอ้ข้างล่างไม่มี
พี่พี่จับทุกที่เลย
มีเหรอ จริงเหรอ
ผมก็งงว่าพี่โป๊ปพี่โป๊ปหมั่นเคี้ยวอะไรผมหรือเปล่าหรืออะไรมันเป็นอะไร
หรือว่าเราต้องจิ้น
คือไม่ไอ้ไอ้เป็นเด็กที่แบบว่าน่าน่าแกล้ง
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ไม่รู้อะเวลาผมแบบเจอเขาแล้วผมรู้สึกว่าเออเขาเป็นเด็กที่แบบน่ารักนะเป็นเด็กที่มีสัมมาคารวะด้วยผมก็รู้สึกว่าเอออยากแบบสนิทด้วยเพราะเวลาเข้าฉากกันเราจะแบบเราต้องเล่นกันบ่อยครับ
ค่ะ
อย่าง
ค่ะ
ก็เลยทำความก็ทำความรู้จัก
นี้
เบลว่าเบลคิดว่า
เราหวังดีค่ะเราอยากละลายพฤติกรรมไอซ์ไง
ว่า
อ่า
ให้ไอซ์รู้สึกว่าไม่เกรงที่จะแบบทำงานร่วมกับเรา
อ่า
อ่
อ่
ก็เลย
า
า
แบบพี่เบลอยากละลายพฤติกรรมครับผมก็เลยเป็นคนที่เฮ้ยเป็นนักแสดงที่ดีมากนะเข้าฉากพูดรู้เรื่องแสดงออกมาได้อารมณ์ถึงมากๆแต่พอคัดปุ๊บเป็นคนพูดไม่รู้เรื่องครับนึกออก
ค่ะ
อ้าว
ไหม
ยังไง
ขอรายละเอียดสิลูก ขอรายละเอียด
คือเหมือนช่วงนั้นมันมีฟิลเตอร์ TikTok อันหนึ่งที่มันกำลังดังนะแล้วอยู่ๆเขาก็พูดอย่างนั้นทั้งวันแบบฮัลโหลสวัสดีไอ
ซึ่งไอซ์อะคือพูดไม่ได้คือแบบเคยได้ยินหรือเปล่าที่มันเป็นฟิล
แล้วก็ให้ไอพูดด้วย
ทำยังไงทำทำยังไงทำยังไง
เตอร์นะฮะ ทำไมไอซ์ทำไมพูดไม่ได้พูดไม่ได้ก็ไม่ต้องฝืน
เอออย่างเงี้ยเอาไอพูดดิไอพูดดิอ่ะ
พี่ปิง
แล้วผมฝึกนานมากนะ
ลองซิ
ไอฝึกทุกวันอะ
ฮั ลโหลวันนี้เราจะมารีวิวอะไรกันดี
ก็คือก็คือ
ดูเหนิบแปลก
พอเถอะพอเถอะ
เหรอไม่ได้เหรอยังไม่ได้อีกเหรอฮะ
ๆซึ่ง
ไออย่างนี้ดีกว่า
ยังไงฮะ
บางทีจะยังใจยังยังฉันหน่อย
อันนี้ด้วยฮะ
อันนี้เบลเขาจะร้องมาเวลาที่เกิดอะไรขึ้นพี่ไอ
อันนี้อันนี้ลองหลบลิขสิทธิ์นะคะเนี่ย
โหลูกเอ้ยมีหน้าฟังแทบไม่ออก บิดโน้ตช่วยเหรอบิดโน้ตช่วยค่ะ
ใช่ค่ะ บางที
อัน
ใจเย็นๆสักหน่อย
พี่เบลพี่เบลจะชอบร้องอันนี้มากๆตอนตอนเวลามันแบบเกิดอะไรผิดพลาดในซีนครับผม
เออ ค่ะ
คือแบบไม่ใช่ร้องธรรมดาเขาเขาเต้นให้ด้วยเต้นให้เราดูไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆบอกว่าเราซ้อมมาบอกว่าซ้อมมาผมโอเคครับดีครับดี
เออ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันทำให้เราละลายพฤติกรรม
ใช่ใช่
แล้วนักแสดงก็สนิทกันแต่ดูทรงแล้วกว่าจะถ่ายทำได้แต่ละซีนไม่ยากนะคะไอ้ไม่ง่ายนะคะพี่ปิงนี่คือพี่ปิงแต่งตัวเหมือนน้องไอซ์เหรออันนี้เพิ่งเห็นเลย
ไม่ยอมแต่งชุดไทย
คือแบบ
แล้วพี่หันไปดูพี่เต้งและทุกคน่
ใช
เขาก็เออแต่งตัวอ๋อพี่แต่งตัวเป็นไอซ์อ๋อ
เมื่อกี้ผมเมื่อกี้ผมก็ทักเหมือนกันทำไมพี่ปิงฝรั่งอยู่คนเดียวเลยอ่ะ
เออเอ๊ะไหมเราเอ๊ะกันไหม
เอ๊ะเอ๊ะอยู่เอ๊ะอยู่
แล้วดูพี่บ๊อบบี้กับนนกุลฉันแล้วผู้กำกับแต่งตัวเป็นเมทัศน์ถือว่าปังมากแต่คือจริงๆแล้วทั้งหมดเนี่ยเป็นความ support กันแล้วก็ดูแลกันและกันของนักแสดงนะคะและนักแสดงอีกท่านหนึ่งซึ่งพอเปิดตัวมาทุกคนจับตาในบทของสุนทรภู่ตัวละครที่มีอยู่จริงในประวัติศาสตร์เรื่องราวมันเป็นอย่างไรคะท่านสุนทรภู่เพราะว่าต้องเป็นที่ปรึกษาปัญหาหัวใจของพี่ภพด้วยเรียนเชิญท่านสุนทรภู่เจ้าค่ะ
ยังไงครับ
เจ้านี่ ไม่เมาเหล้า
อ๋อ
แต่ยังเมารัก
อ๋อ
สุดสุดจะหักห้ามจิตคิดไฉน
เฮ้ย เฮ้ย
แต่เมาเหล้าเช้าสายก็หายใจ
หายไป
ไป
สุนทรภู่โอ้ยอ่ะผู้พูดให้มันถูกหน่อย
แต่เมาใจแถมชอบซุกไซทุกค่ำคืนน่ะ
และขอเสียงปรบมือให้กับสุนทรภู่ค่ะ
ขอบคุณครับ
พี่บ๊อบก็คือขลังมาเลย ในเรื่องพี่ต้องพูดกลอนอย่างนี้ไหมคะ
เออทั้งเรื่องเลยครับ
โอ้แรงมาก ซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยพี่บ๊อบบี้บอกว่าการทำงานกับพี่โป๊ปนั้นก็คือพี่โป๊ปขำพี่บ๊อบบี้ตลอด
ก็ก็
ก็ใช่
มันเกิดอะไรขึ้น
นี่นี่หลุดขำตลอดเลยทุกฉากแม้กระทั่งฉากไหนที่พี่ไม่พูดพี่พูดพี่นิ่งอยู่เฉยๆแกก็ยังขำอะ
ก็หันมาถามพี่โป๊ปทำไมคะพี่โป๊ป
ไม่ ไม่คือพี่บ๊อบบี้ตัวจริงอะเขาเป็นคนแบบเรียบร้อยอะครับเลืคือจริงๆเลยเขาจะมาเขาสวัสดีครับเขาจะเป็นอย่างนี้จริงๆตัวจริงเขาอะแต่พอเวลาเข้า
สุภาพมาก
character เขาคือแบบตลกมากคือเขาตลกหน้าตายไงแล้วบางทีแบบพี่ใครเห็นก็ต้องขำฉากนั้นอะ
ฉากไหน
ฉากที่แบบพี่หัวเราะยิ้มแบบตลกแบบน่ารักอะเพราะ acting เขาคือแบบ real มากคือแบบตอนซ้อมไม่ได้เล่นอย่างนี้แต่พอเอาจริงคือมาเต็มเลย
ค่ะ ค่ะ อ่า
ผมก็ไม่ได้จริงๆอ่ะขำแบบน้ำตาไหล
ก็คือนัก เรื่องนี้เท่าที่ฟังหลายคน improvise บทกันตลอดก็คือด้นส่ดกันตลอดนี่คือนักแสดงชั้นครูนะคะ
ใช
ซึ่งพี่บ๊อบก็ยังชื่นชมพี่โป๊ปในจุดจุดหนึ่งที่พี่บ๊อบทึ่งมาก
แน่นอน เพราะว่าด้วยความที่พี่ต้องพูดเป็นกลอนหมดทั้งเรื่องคือลำพังภาษาไทยพี่ก็ก็ก็คุยไม่รู้เรื่องอยู่แล้ว
ใช่
แต่พอเป็นกลอนเนี่ยเราก็ต้องพยายามทำยังไงเพื่อไม่ให้มันเป็นการท่องจำคือต้องพยายามพูดออกมาเป็นกลอนแล้วพูดแบบธรรมชาติให้ได้ต้องขอบคุณคุณโป๊ปเลยนะเพราะว่าพี่จำบทไม่ได้แต่โป๊ปนี่จำบทของพี่ได้หมดทุกอย่าง
โอ้
บางครั้งพี่ต้องถามโป๊ปเฮ้ยพี่พูดอะไรต่อวะ
ก็คือกรมันเป็นกรมันเป็นอย่างเงี้ยครับเป็นสุภาษิตที่สุนทรภู่เขาแต่งมาแล้วไง
โป๊ปตอบให้ได้หมด เออ
ค่ะ
มันก็เลยแบบเราเรียนมาเราพอจำได้เราก็
ค่ะ
บอกเขาได้
อ่ะแล้วพอพี่โป๊ปพูดจากกันพวกเราก็เรียนมาแต่ถามว่าจำได้ไหมไม่ได้
เออ
ตอนนี้ต้องอ่านบททั้งคู่ด้วยไงครับ
พี่โป๊ปก็เลยเหมือนจำของตัวเองด้วย แล้วก็จำเผื่อพี่บ๊อบ
ใช่ ใช่
เออ
ด้วย
ใช่
สุดยอดมากคนคนนี้
นะครับ
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
นะครับ
อันนี้พี่บ๊อบบี้
ครั้งแรกโป๊ปสนุกมาก
กระซิบมาว่าประทับใจจุดนี้จริง
อ๋อขอบคุณครับ
สนุกมาก
ๆ ค่ะ และอีกหนึ่งคนที่นั่งมีออร่าพุ่งอยู่ นั่งงามสง่าอยู่นนกุลค่ะ ในเรื่องนี้ที่นั่งอยู่นี่คือนนกุลกำลังเข้า character อยู่ เพราะว่านนกุลรับบทบาทเป็นเสด็จในกรม
ใช่ครับผม
ซึ่งเรื่องนี้เป็นพีเรียดเรื่องแรกด้วยยากไหมคะ
อ๋อใช่ครับเป็นพีเรียดเรื่องแรกแล้วก็เอ่อรู้สึกยากครับผมยากเรื่องบทนะครับเรื่องบทพูดที่เรารู้สึกว่าอย่างที่พี่บ๊อบบี้พูดเมื่อกี้เลยที่เราต้องทำให้มันไม่เป็นบทละครนะครับต้องให้รู้สึกว่าเราเป็นคนสมัยนั้นที่เราพูดอย่างเงี้ยเป็นในชีวิตประจำวันจริงๆ
ค่ะ ค่ะ พูดจาก็จะดูทรงพลังอำนาจ ซึ่งอันเนี้ยพี่โป๊ปบอกว่าในเรื่องเนี่ยถ้าเข้าฉากเนี่ยจะจะเข้าฉากกับทางเสด็จในกรมแต่ไม่ได้พูดจากันเลย
ครับ ไม่ได้พูดจาเลยครับ
จะเป็น part
นั่ง คือคือเราเป็นเหมือนแบบเขาเรียกเขาเป็นเจ้านายครับเป็นผู้นายเอ่อเจ้านายชั้นผู้ใหญ่เลยอย่างเงี้ยครับแล้วก็เราจะคอยรับฟังแบบงานจากเขาตลอดเลยครับซึ่งน้องเขาก็เล่นได้แบบคือจริงๆตัวเขาเป็นเด็กแต่ว่าเขาเล่นออกมาได้เป็นแบบเคร่งขรึมมากแล้วก็มีอำนาจมากเลยนะครับ
อ๋อ ค่ะ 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 อ๋อ
ก็เวลาที่แบบผมเห็นเวลาเขาซ้อมบทหรืออะไรเงี้ยเขาจะท่องอยู่เรื่อยๆแล้วก็เล่นเล่นเล่นอะไรเงี้ยแล้วเวลาไปกองเงี้ยเขาก็จะแบบมีให้พี่ปิงเลือกสามสี่อย่างเลยครับ
โอ้ทำกัน
คือแบบว่า
ไม่จริงได้ยินว่าแปด
บ้าน
แปดอย่างเลยเหรอเบล
มีแปดแบบมีแปดแบบให้พี่ปิงเลือกครับ
จริงปะเนี่ย โอ้โหพี่
โอ
ในข้ณะที่เราพี่ปิงจะให้หนูเล่นแบบไหนดีคะ
ไหนคะ
เบลกำลังเล่น filler ของ
อืมมีมีแค่อย่างเดียวครับพี่ปิ๊งอย่างเงี้ยคือแบบเราก็รู้สึกว่าเอ้ย
TikTok อยู่ ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยครับน้องก็เป็นคนที่ตั้งใจทำงานมากทั้งไอซ์ด้วยไอซ์นี่เล่นสิบเก้าแบบใช่ป่ะ
ซึ่ง
ประมาณนั้นประมาณ
ประมาณสิบเก้าเออ
เออประมาณนั้นประมาณสิบเก้ายี่สิบ
ประมาณ
อย่า
อะไรอย่างเงี้ย
นั้นใช่
อย่าอย่าพูดไปเดี๋ยวพี่ให้เล่นนะ เดี๋ยวเออเราว่างๆเล่นโชว์สักหกแบบ
โหส่งอะไรมาไม่เตรียมเลยนะเนี่ย
เออ ซึ่งอย่างนี้นะคะทางผู้ใหญ่ใน จี ดี เอช รวมถึงผู้กำกับเนี่ยจะบอกว่าจะรู้สึกเหมือนพี่โป๊ว่านนกุลคือเด็กแหละแต่พอเขาเข้า character น้ำเสียงที่เขาเลือกใช้มันดูกังวานน่าเกรงขามมากแม้แต่จะเป็นประโยคสั้นๆง่ายๆเราเลยจะลองยกประโยคสั้นๆง่ายๆชาวบ้านชาวบ้านดูว่าถ้าเป็นน้ำเสียงแบบเสด็จในกรมจะเป็นอย่างไรเอ่อประโยคสั้นๆง่ายๆชาวบ้านชาวบ้านอ่าแม่ละกันแม่กี้
ทำไมถึงทำไมถึงต้องเป็นเนี่ย
พอพูดชาวบ้านมันหันไปทางอื่นไม่ได้ไงแม่จะหันไปทางพี่กิ๊กดูบารมีพี่กิ๊กก่อนก็ต้องไปทางแม่กี้แม่กี้นึกประโยคสั้นๆง่ายๆชาวบ้านชาวบ้านที่เดี๋ยวนนกุลจะแปลเป็นน้ำเสียงเสด็จในกรม
อุตส่าห์นั่งเฉยๆแล้วเนาะยังต้องทำงานอีกอ่ะประโยคชาวบ้านชาวบ้านเหรอคะ
ค่ะ
ฉันสวยมากว่ะ
พูดจาเพ้อเจ้ออะไรของมึง
อันนี้
ไม่ให้พูดตามไม่ใช่เหรอ
อันนี้ inner ของเสด็จในกรงหรือว่าจากจากนนท์เองอะจ๊ะ
อ๋อ
ไม่ใช่เด็กในกรม
เสด็จในกรง
เสร็จ
พวกพี่สวยมากๆ
เออแต่มัน
อีประโยค
พี่เรากะขึ้น
และไม่ปล่อยน้องด้วย
เรากะขึ้นถึงเบอร์นั้นเลยหรือ
เรากะขึ้นไปตรงนี้เลย
เรากะขึ้นไปตรงนั้น
เออเสียงเนาะ
การที่เสด็จในกรมสวนมาเมื่อสักครู่ก็คือถือว่าแม่เข้าใจแล้วใช่ไหม
เข้าใจแล้วว่ามันมามันมาจากทั้งสอง character คือนนท์เองด้วยแล้วก็เสด็จในกรมเองด้วย
นนกุลพลัสเสด็จในกรม
plus กันเลยเมื่อกี้
ก็คือจะยิ่งน่ากลัวไปแต่ละ character ในเรื่องนี้มีความน่าสนใจโดยเฉพาะ The One and Only ของดิฉันปอเชื่อว่าตั้งแต่ตอนบุพเพเป็นละครซีนปากคว่ำนั้นเป็นมีมไปทั่วประเทศแล้ววันนี้เราอยู่กับตัวจริงแล้วพี่กิ๊กค่ะสวัสดีค่ะ รบกวนพี่กิ๊กแนะนำตัวว่าเล่นเป็นใครชื่ออะไรด้วย character ในเรื่องค่ะ
สวัสดีนะคะ อันนี้กิ๊กนะคะจำกันได้ไหมคะ
ได้
โอ้ยดีใจจังเลย เล่นรับบทคราวนี้นะคะ เป็นแม่ของคุณภพค่ะ
ค่ะ
คือแม่พิภพนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยจะบอกว่า
ค่ะ
character เนี่ยก็จะค่อนข้างเป็นหญิงกุลสตรีเรียบร้อยมาก
นี่ขนาดใส่แมสยังนึกรูปปากแม่ใต้แมสออกว่าเออไม่ธรรมดา
อ่า
คือในเรื่องเราจะเป็นแม่ที่เรียบร้อยรักลูกมาก
รักลูกมาก ถ้าต่อหน้าลูกเนี่ยเราจะเรียบร้อย เราจะสอนลูกเป็นอย่างดี เพราะว่าเราเนี่ยเป็นกุลสตรีและเป็นหนึ่งในหญิงที่งดงาม
จริงค่ะ
และเป็นกุลสตรีที่ดีที่สุดในเมืองนั้น
อันนี้ก็คืออยู่ในบทละครบทไหนด้วย หรือว่าเป็นการบ้านที่นักแสดงไปทำเอง
อันนี้เขาให้พี่มโนขึ้นมาเอง
ซึ่ง
ค่ะ
character นี้จะพลิกทันทีทันทีที่เจอหน้าแม่เกสร
ถูกต้องค่ะ
เบลมานั่งนี่เหอะพี่พี่
เสียงเปลี่ยน
พี่รับความกดดันเบอร์นี้ไม่ได้
ถูกต้องค่ะ อ้าวก็เพราะว่าอะไร เพราะจริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่เราเจอลูกเราถูกไหมคะ เราเลี้ยงลูกเรามาเนี่ยเราก็ต้องมีคุม
ค่ะ จริง
character ของเราก็คือเรียบร้อย แต่พอเราเจอเกสร เกสรคือคนแปลกหน้าสำหรับเรา
จริงแม่
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ไม่ได้มันจะเราถึงแม้ชอบไม่ชอบเราก็ต้องวีนใส่
เราไม่ชอบ เอ๊ะทำไมนะ
เพราะว่า <laughs> หน้าออกเหรอ
ถึงแม้ชอบไม่ชอบเราก็ต้องวีนไว้ก่อน
ใช่วีนไว้ก่อน แล้วก็ต้องตั้ง character ไว้เลยว่ามาไม่ดีแน่ๆ อ่า
ลูกชายเราเราเลี้ยงมาตั้งนาน
ถูกค่ะ
คิดจะมาป่าดไปจะให้เรา play nice ไม่มีวัน
ไม่มีวัน
character ดีมาก character ดีมาก ซึ่งในเรื่องนี้เบลล่าบอกว่าการเข้าฉากกับพี่ปุ๊กกี้ก็กลั้นแล้ว
ค่ะ
การต้องเข้ากับแม่กิ๊กอีกยังไงคะเบล
ก็เนี่ยค่ะตามรูปที่เห็นคือเข้ากันสามคนในฉากเดียว และฉากเนี้ยคือเป็นฉากเราเชื่อว่ามันจะเป็นอีกหนึ่งฉากในตำนานที่เข้าไปอยู่ในใจของทุกคนค่ะ เพราะว่า
ค่ะ
ตัวแม่มาเอง
โทษนะคะช่วยเปลี่ยนรูปหน่อยได้ไหมคะ
ใครใครมีกล้องมือถือซูมเก็บให้ตอนนิดนึง
ก็คือเห็นชัดมากแถวหลังยังเห็น
คือคว่ำปากจนโลกจารึกในซีนนี้
ใช่แต่ว่าพี่กิ๊กพลังมากๆเลยค่ะ สมกับคำว่าตัวแม่ฆ่าไม่ตาย
จร
ขอบคุณมากค่ะ
ิ ง ซึ่งหลังจากนี้นะคะ นาทีนี้เนี่ยปอได้รับ message จากคุณผู้ชมทางบ้าน อยากดูเมื่อกี้เราได้ดูฉากหยอดรักกันระหว่างพระเอกนางเอกแล้ว แม่เขา request ซีนคว่ำปาก แม่ แม่ไหวนะ
ดูเหมือนจะไม่ค่อยไหวนะ ป้าก็อายุเยอะแล้วนะ
แต่ว่าการอยู่ใกล้ๆแม่เนี่ยเห็นรูปปากแม่ทะลุแมสมาเหมือนกัน
ฮะ เออ อ่ะ
เดี๋ยวเราจะเชิญน้องเบลล่า แล้วก็แม่กิ๊กลองมาทำซีนคว่ำปากที่เป็นตำนานตั้งแต่สมัยละคร ใครอยากดูขอเสียงกรี๊ดหน่อยค่ะ พร้อมไหมคะตากล้องตากล้องเชิญตั้งกล้องเลยนะคะ แม่แม่กับน้องต้องไปยืนตรงกลางแล้วล่ะ เพื่อการบันทึกภาพ
แม่
แม่ลูกแม่ไอ้ห่า จะต้องทำอะไรกันมากมายนะในการเป็นนักแสดง
เราต้องถอดแมสเนาะ
ถอดเถอะแม่ความปากในแมสมันท้าทาย แม่ เอาล่ะ เอาล่ะ
อย่าสิคะอย่าสิคะ
เดี๋ยวถ้าอย่างนั้นนะ น้องไปพึ่งบารมีผู้กำกับ ผู้กำกับสั่ง act ผู้กำกับอุตส่าห์แต่งตัวเหมือนไอซ์พาริสผู้กำกับยืนเถอะค่ะ พี่ปิง พี่ปิงต้องสั่ง action ให้กับลูกสะใภ้กับแม่ พร้อมนะคะ
อ่าเดี๋ยว action แล้วคว่ำพร้อมกันเลยนะครับ
ได้ค่ะ
ครับกล้องพร้อมนะครับสามสอง action อ้าวคว่ำครับพี่กิ๊กคว่ำครับ
เดี๋ยวเราจะไม่มองหน้าโอเคเราจะไม่มองหน้ากันแล้วพึบพึบพึบมามาเราจะไม่มองหน้ากันอีกแล้ว
อ่ะมองคนดูนะครับมองคนดูครับสามสอง action
ขอเสียงปรบมือกับพี่กิ๊กและน้องเบลค่ะ ใครถ่ายทันเมื่อกี้เอาไปทำจิ้มไฟแล้วก็ไว้ส่งให้เพื่อน
มันท้าทายมาก
มันท้าทายมากการเป็นนักแสดงเรื่องนี้ต้องทำอะไรกี่อย่างนะ และตอนนี้นะคะ ขอเสียงปรบมือกับนักแสดงทุกท่านค่ะ เดี๋ยวเราจะรบกวนน้องเบลนะคะ กับพี่โป๊ปฝากภาพยนตร์เรื่องนี้แต่ขอเชิญทุกท่านยืนก่อนนะคะ ทีมงานจะขออนุญาตเก็บเก้าอี้ก่อน ภาพยนตร์เรื่องนี้จะเข้าวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้แล้วนะคะ น้องเบลกับพี่โป๊ปรบกวนฝากภาพยนตร์เรื่องนี้กับ